ครับ วันนี้ก็มาดูกันอีกวันหนึ่ง กำลัง ปลูกต้นทุเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ กำลังต่อ แป๊บน้ำนะ หลายวันแล้วฝนตกไม่ได้ต่อ นี่ครับ ต่อแป๊บน้ำเพื่อที่จะ รดทุเรียนแต่ว่าตอนนี้ฝนตก ไม่ต้อง ตอนนี้ปลูกเรียบร้อยแล้ว ปลูกเรียบร้อยแล้วก็ ทุกต้นจะมีรากขดแบบนี้นะครับ ต้องตัดออก ดูครับ ครับดูอีกต้นนี้ครับ รากขดมีเกือบทุกต้นนะ นี่ครับ ดู รากขดขนาดนี้เป็นแบบนี้ถ้าปลูกไป ไม่โต แล้วก็ไม่ตายแล้วก็จะยืนต้น เหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆครับ นะครับ วันนี้ก็แดดออก ด้านนู้นก็100 กว่าต้น แต่ด้านนี้ก็ต้องต่อแป๊บน้ำอยู่ นี่ครับ ดูครับ ด้านนู้น แล้วต้นนี้ ต่อ แป๊บน้ำเสร็จยังไงก็ค่อยดูกันอีกครั้งหนึ่ง ครับวันนี้ก็ได้ต่อเพราะว่าฝนไม่ตก ครับ